พิเศษ เปิดบัญชีกับพาย A8/1 รับค่าคอมมิชชั่น rate พิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธ์ไทย 100 บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้าพาย A8 โทร 02 205 7250 หรือแอดไลน์ @PIA8 ทางฝั่งอิสราเอลเองนอกจากจะไม่เจรจาแล้วนะครับ ก็มีข่าวนะครับ บอกว่าที่จะไปบุกภาคพื้นดินที่เลบานอนนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่แค่คำขู่ใช่ไหมอาจารย์
ผมคิดว่าคงไม่ได้ขู่เพราะว่าเขาเคลียร์พื้นที่แล้วอะแล้วเขาไปเอาไอ้กับระเบิด ถอดถอนออกมาใช่ไหมไม่งั้นเขาจะไปถอดถอนไอ้กับระเบิดเหล่านั้นทำไมนอกจากอย่างที่คุณอิกพูดว่าต้องการขู่หรือเปล่าแต่ว่าคงไม่ลงทุนขนาดนั้นอะแล้วคนอย่างเนทันยาฮูเนี่ยเป้าหมายสำคัญของเขาเนี่ยเขาต้องการขยายสงครามไปเพื่อว่าเขาจะได้อยู่ในภาวะของการเป็นนายกในช่วงสงครามได้ตลอดถ้าสงครามเลิกเมื่อไหร่มีโอกาสติดคุกนอกจากเขาจะได้ทำผลงานที่เด่นดังจริงๆซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะว่าทุกวันนี้ในกาซาก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่กับเข่นฆ่าผู้คนทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กโดยเฉพาะเด็กและผู้หญิงเนี่ยจำนวนหลายหมื่นทีเดียวก็บอมอยู่ทุกวันถล่มทุกวันนะครับแต่ตอนนี้ จะสังเกตได้ว่าการตอบโต้ฮามาสชักจะแผ่วลงเนื่องจากขาดแคลนอาวุธเพราะเขาอาจจะว่าศึกด้านนี้มันเบาแล้วก็เลยไปเปิดศึกใหม่ที่เลบานอน แล้วเลบานอนที่เขาเลือกจังหวะจะ บุกสักภาคพื้นดินเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย คือขีปนาวุธที่ฮิซบุลลอฮ์โจมตีตอบโต้เนี่ยมันน้อยลงจากเคยโจมตี 200-300 ลูกเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เหลือ100หรือต่ำกว่า100หรือบางที 2-3 ลูกแต่ว่าบางลูกก็ยิงถล่มไปถึงเทลอาวีฟนะครับ บางลูกก็โจมตีที่ไฮฟา ทีนี้สงครามตรงนี้มันจะยืดเยื้อหรือบานปลายมากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูท่าทีของอิหร่านเคยประกาศว่าจะแก้แค้นการที่ ฮานิเยะผู้นำฮามาสถูกฆ่าในเตหะรานตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ได้ข่าวว่าทางรัสเซียส่งชอยกูครับเลขาธิการสภาความมั่นคงอดีตรัฐมนตรีกลาโหมไปเจรจาเพื่อขอให้ โจมตีแบบมีขอบเขตจำกัดเพราะเกรงว่าถ้าสหรัฐเข้ามาร่วมในสงครามรัสเซียเองก็ต้องปกป้องอิหร่านเนี่ยตามพันธสัญญาเนี่ย มันก็อาจจะเกิดการปะทะกัน อันนี้ก็เลยอิหร่านเองเนี่ยถ้าดูท่าทีจริงๆก็ไม่อยากมีสงครามเพราะว่าเขาก็มีปัญหาเศรษฐกิจในประเทศเขาพอสมควรจากการ sanction เงินเฟ้อตอนนี้มากค่าครองชีพสูงแม้ว่าราคาน้ำมันกับราคาแก๊สธรรมชาติจะถูกมากก็ตาม ครับก็ยังมีผู้ก่อการร้ายทางทิศตะวันตกเช่น ชายแดนเขาแถวตะวันตกเช่นไอซิสโคราซอน หรือทางด้านเหนือคือเคิร์ดหรือทางใต้คือไยชุลอาร์ตหรือ Army of Justice ซึ่งอยู่ในบารูชี อีกเหล่านี้อิหร่านก็กังวลใจเหมือนกันว่าพวกนี้จะก่อความรุนแรงขึ้นถ้าเขาเกิดเปิดสงครามเต็มรูปแบบขึ้นมางั้นอิหร่านเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ดังนั้นผมจึงเห็นว่าเขาได้ดำเนินการบางอย่างโดยการกระตุ้นให้กองกำลังติดอาวุธที่เขาสนับสนุนในอิรักเริ่มทำการโจมตีอิสราเอลเพื่อสนับสนุนฮิซบุลลอฮ์ครับ
แล้วถ้าให้ประเมินสถานการณ์ณตอนนี้แบบหมัดต่อหมัดเลยนะครับฝั่งของฮิสบุลลอฮ์กับอิสราเอลเนี่ยตอนนี้ใครที่ดูจะเริ่มเหนือกว่าในเชิงทั้ง ตัว capacity นะครับตัวอาวุธอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งกลยุทธ์ยุทธวิธีเท่าที่อาจารย์ประเมินเห็นข้อมูลณเวลานี้ครับ
เท่าที่ดูแล้วตอนนี้อิสราเอลเป็นฝ่ายได้เปรียบเพราะว่าได้รับการส่งเสริมในการสนับสนุนส่งอาวุธส่งระเบิดส่งอะไรให้อิสราเอลและอิสราเอลมีกองทัพอากาศที่เข้มแข็งฮิซบุลลอฮ์ไม่มีกองทัพอากาศก็ใช้แต่ขีปนาวุธ เพราะงั้นอิสราเอลก็ใช้แล้วก็ ทางฮิซบุลลอฮ์ก็ไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศจำนวนเพียงพอคือมีก็คงนิดหน่อยก็ไม่ค่อยมีผลในการต่อต้านหรือยิงไอ้เครื่องบินรบของอิสราเอล เพราะฉะนั้นความได้เปรียบในใช้กำลังทางอากาศเนี่ยอิสราเอลเหนือกว่าและยังมีกำลังปืนใหญ่สนับสนุนจำนวนมากด้วยนะครับอันนี้เพราะงั้นเนี่ย หลังจากประเมินว่า ฮิซบุลลอฮ์ถ้าที่ผมสังเกตนะเขาอาจจะมีข้อพิจารณาอื่นๆก็ได้ประเมินว่าฮิซบุลลอฮ์อ่อนแรงลงก็เลยคิดจะบุกเข้าไปกวาดล้าง เพราะว่าเขาให้สัญญากับประชาชนเป็นการหาเสียงด้วยว่าจะให้ประชาชนอิสราเอลที่อพยพหนีไปจากทางเหนือเนี่ยให้กลับคืนถิ่นให้ได้ซึ่งก็มีจำนวนเป็นแสนคนนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะครับหลายฝ่ายก็กังวลนะว่ากรณีนี้มันอาจจะทำให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบ อาจารย์ประเมินยังไงทุกครั้งจะถูกถามทุกครั้งแต่นาทีนี้มันถือว่าใช่หรือยังฮะใช่หรือยังฮะ
อิสราเอลเนี่ยต้องการสงครามเต็มรูปแบบอะแล้วฮิซบุลลอฮ์ก็ประกาศแล้วว่าจากการที่เขาไปโจมตีปูพรมหรือก่อนหน้านี้ที่ไป ก่อวินาศกรรมหรือก่อการร้ายด้วยการระเบิดไอ้เพเจอร์เนาะแล้วก็วอกกี้ทอกกี้เนี่ยนั่นคือการเริ่ม เพื่อจะ เปิดสงครามเต็มรูปแบบแล้วพอเขาบอมติดต่อกันมาตั้งแต่ คืนวันเสาร์ วันอาทิตย์ทั้งวันแล้วก็จนกระทั่ง วันนี้แม้กระทั่งวันนี้ก็ยังไปโจมตีชานเมืองเบรุตทางตอนใต้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะไปต้องการจะไปสังหารผู้นำทางทหารของฮิซบุลลอฮ์ที่อาศัยอยู่แถวนั้น ก็ทางฮิสบุลลอฮ์ก็ประกาศแล้วว่าอิสราเอลได้ประกาศตัวแล้วที่จะเปิดสงครามเต็มรูปแบบแต่ว่ายุทธวิธีของอิสราเอลเนี่ยต้องการจะใช้ quick war คือรบเร็ว รุกเร็วบุกเร็วนะครับ ส่วนฮิสบุลลอฮ์เนี่ยก็คงรบแบบกองโจรแล้วก็รบแบบหน่วงเหนี่ยวคือทำให้เกิดสงครามยืดเยื้อซึ่งจะทำลายเศรษฐกิจของอิสราเอลครับ
เมื่อคืนเนี่ยดูเหมือนอิสราเอลจะสกัดไม่ค่อยได้นะครับทั้งที่จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยมีอุปกรณ์สกัดกั้นนะครับในหลากหลายรูปแบบ ไม่แน่ใจว่าเป็นความตั้งใจหรือเปล่าที่ปล่อยหลุด นะครับทำให้เกิดความชอบธรรมในการตอบโต้กลับ แล้วสงครามก็อาจจะขยายวงหรือไม่นะเพื่อให้อเมริกาเข้ามาร่วมวง
อืม ครับอันนี้ก็เป็น ทฤษฎีหนึ่งที่ผมคิดว่าก็น่าสนใจ นะฮะ แล้วก็เป็นไปได้นะครับ แต่เราสังเกตเห็นนะฮะว่าจากคลิปอะไรหลายๆอย่างเนี่ย นะฮะ ขีปนาวุธก็ โจมตีนะครับถึงไอ้ เป้าหมายหรือว่า พื้นดินเนี่ยนะฮะได้จำนวนเยอะมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับครั้งก่อน นะแต่ว่า ใน พื้นที่ของสื่อเนี่ย นะฮะมันก็จะมีการนำเสนอกันที่หลากหลาย นะครับบางสื่อเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโอ้โหโจมตีถล่มหนัก ไอรอนโดมไม่สามารถสกัดได้อะไรต่างๆนานาแต่ ในสื่อบางสำนักนะครับต่างประเทศในประเทศอะไรเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เขาจะบอกว่า ไอรอนโดมสามารถสกัดได้หลุดลอดไป เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ผมก็ยังเห็นว่ามันมี สงครามนะฮะข้อมูลข่าวสารนะครับที่สู้กันอยู่พอสมควร นะฮะถามว่าเป็นไปได้ไหมที่ อิสราเอลจะ ปล่อยเนี่ย นะครับอันนี้ ก็เป็นไปได้นะครับตามที่เราได้ วิเคราะห์กันมานะครับ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็ เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะฮะว่า ไอรอนโดมเนี่ยไม่สามารถที่จะสกัดได้ เนื่องจากว่า มีการ กวนสัญญาณหรือว่าแฮกระบบ นะฮะของ ตัวไอรอนโดมเนี่ยอันนี้ ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า มองได้หลายมุม นะฮะมองได้หลายมุม นะครับแต่ว่าไม่ว่าจะมองมุมไหนเนี่ย สถานการณ์หลังจากนี้น่าเป็นห่วง นะฮะน่าเป็นห่วงอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามนะคุณอีกท่านผู้ชมฮะ เรายังเห็น แบบแผนของการตอบโต้กันไปมาที่ยังเป็นลักษณะเดิม นั่นก็คือไม่ได้ตอบโต้กันทันที แต่ว่าเว้นจังหวะเว้นเวลา นะสักพักหนึ่งแล้วถึงจะตอบโต้กัน นะครับ ครั้งนี้อิสราเอลก็ไม่ได้ตอบโต้ทันทีทันควันเช่นเดียวกัน ใช่ไหมครับแต่บอกว่าตอบโต้แน่แล้วหนัก นะเหมือนกับครั้งที่แล้วเหมือนกับครั้งที่แล้วแล้วครั้งที่แล้วผมยังเชื่อว่าอิสราเอลยังไม่ได้ตอบโต้รุนแรง นะเพียงแต่ว่าข่าว ก็นำเสนอไปให้มันดูเหมือน ตอบโต้แล้วนะเพื่อ รักษาหน้ารักษาเชิงอะไรต่างๆเนี่ย นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ย ผมคิดว่า อิสราเอลอาจจะต้องหารือปรึกษานะครับกับสหรัฐอเมริกา อย่างหนัก นะครับเพื่อที่จะวาง รูปแบบการตอบโต้ที่เหมาะสม นะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตากันต่อไปฮะหลังจากนี้เนี่ย ผมคิดว่าประเมินสถานการณ์ค่อนข้างยาก นะครับแล้วถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยอันนี้ก็รวมถึงตัวผมด้วยเนี่ย เรามองท่าทีของสหรัฐอเมริกา การตัดสินใจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ยาก นะครับเรามองท่าทีของอิสราเอลการตัดสินใจของอิสราเอลก็ไม่ยาก นะเช่นเดียวกันกลุ่มฮิสบุลลอฮ์กลุ่มฮามาสว่าจะขยับอย่างไร แต่พอมาถึงการตัดสินใจของอิหร่านเนี่ย ในการที่จะ ตอบโต้อิสราเอลนะในทางตรงในทางอ้อมในอะไรต่างๆเนี่ย ผมคิดว่า เป็นอะไรที่คาดเดาได้ยาก เป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากนะฮะแม้แต่ผมเองเนี่ยนะฮะที่คุยกับคุณอีกมาหลายรอบเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องหนึ่งที่ผมยอมรับเลยว่าผมประเมิน คาดเคลื่อนเนี่ย ก็คือการตัดสินใจของอิหร่าน อย่างครั้งเมื่อเดือนเมษายนที่เขาตอบโต้อิสราเอลในทางตรงเนี่ยใช่ไหมฮะ ตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าอิหร่านจะโจมตีทางตรง นะครับเช่นเดียวกับครั้งนี้เนี่ย นะฮะตอนแรกก็ไม่คิดนะว่าอิหร่านจะ โจมตีโดยตรงขนาดนี้ นะครับแต่เราก็ต้องยอมรับว่าการตัดสินใจของอิหร่านเนี่ยเป็นอะไรที่คาดเดาได้ยาก คาดเดาได้ยาก นะครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ย สหรัฐอเมริกานะครับก็ ออกมาเปิดเผยนะครับแจ้งข่าวก่อนล่วงหน้านะฮะไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย ว่าอิหร่านเตรียมที่จะเปิดปฏิบัติการถล่มอิสราเอลในสเกลที่ หนัก กว่าเดิม นะซึ่งตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันมาจากไหน นะฮะที่สหรัฐอเมริกาล่วงรู้ตรงนี้เนี่ย นะครับอาจจะมาจาก ข่าวกรองนะครับการ ดักฟังนะฮะสื่อเครื่องมือสื่อสารอะไรต่างๆก็เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะมาจากการ สื่อสารหรือส่งสัญญาณนะครับ ของอิหร่านเองผ่าน ตัวกลางหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะเพื่อไม่ให้สถานการณ์มันยกระดับ นะนี่ก็เป็นไปได้ นะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนตอน ต้นๆนะฮะว่า แบบแผนของการตอบโต้กันระหว่างอิหร่านกับ อิสราเอลเนี่ย มันมีลักษณะที่ คล้ายๆกับ ไม่ได้โจมตีนะโต้กันทันทีนะแต่ยังมีเวลาให้คิดให้ ส่งสัญญาณหรือแม้แต่อาจจะ มีการ พูดคุยผ่าน ตัวกลางนะฮะอยู่บ้างในทางอ้อมเนี่ยก็เป็นไปได้หมด นะครับแต่ว่า วันนี้ยังเห็นว่ามันยังเป็นแบบนี้อยู่คือไม่ตอบโต้กันทันที นะถ้าเมื่อไหร่มันไม่เป็นแบบนี้เนี่ย นะหมายความว่าถล่มกันไปถล่มกันมา ทันทีทันใดเนี่ยอันเนี้ยนะครับคือจุดที่อันตรายยิ่งขึ้นไปอีก